<laughs> ในที่สุดวันที่ผมรอคุย วันที่ผมรอคอยก็มาถึง การกลับมาอีกครั้งของ5พยัคฆ์หนีในเซิร์ฟเวอร์ 555 ตอนนี้ผมได้ ID ใหม่มาแล้ว บอกเลยว่าโคตรตึง บอกคำเดียวว่า อันดับ1ใน 3 ซึ่งก็คือ ID ของ สวัสดีครับทุกคนบอกว่าผม Mor Ming นะครับหรือว่า5พยัคฆ์หนีนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กับ ID ของ5พยัคฆ์หนีนะวันนี้เราอยู่กับ ID ของบักแจ๊บนั่นเองนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 555 ผมคิดถึงเซิร์ฟนี้มากนะเซิร์ฟที่ผมตบพี่กีกี้หน้าขมำด้วยทัตสึมากิ UR เพราะว่าผมไม่ธรรมดาไงและตอนนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์ 555 และก็ไม่ธรรมดาเหมือนเดิมเพราะว่าผมคือ ที่2ของเซิร์ฟอะครับน้องๆเป็นรองแค่อาจารย์น็อต <laughs> บอกคำเดียว ในเซิร์ฟนี่ไม่เท่าไหร่ ไหวทุกตัว ยกเว้นจารย์น็อต <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่า ID ที่ผมได้มาใหม่มันสุดขนาดไหนอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาดูที่หน้าทีมของเราก่อนนะครับทุกคนนี่ทัตสึมากิ UR ครับพลังอยู่ที่4ล้านว่าโจมตีอยู่ที่600,000น่ะเป็นไงความเร็ว279นี่ครับไม่5ดาวสีม่วงนี่ครับแล้วก็ไม่ครับโซนิกครับโซนิก UR ไม่ธรรมดาครับน้องๆ part 2ด้วยนี่ทัชก็ part 2โซนิกก็ part 2พลังอยู่ที่3ล้าน5นะครับโจมตีอยู่ที่460,000นะครับแล้วก็ความเร็ว917เนี่ยแล้วก็นี่ครับ มิจิรุนี่ไงพลังอยู่ที่3ล้านนะพี่ดำนะครับ part 2เหมือนกันนะครับธรรมดาที่ไหนอะโจมตีอยู่ที่280,000เลือดอยู่ที่4ล้านครับทุกคนแล้วก็นี่เลยครับ โกเคสึ SSR บวก ต้องยืนกอดอกแบบนี้นะพลังอยู่ที่2ล้านเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็เลือดอยู่ที่2ล้าน5นะครับแล้วก็เป็นนี่ครับ ลูกรักของผมเองครับไม่ ถ้าให้ผิดข้างไอสัตว์เฮ้ยถูกละ <laughs> นี่เจนอสลูกรักของผมเองครับนี่พลังอยู่ที่ล้าน2นะครับนี่เลือดอยู่ที่ล้าน5นะครับตอนนี้แล้วก็เป็นคอปูบอมนะครับคอปูบอมแบบว่าอาจารย์เย็ดเฮ้ยอาจารย์ยิบมันอ่ะนี่คอปูบอมมันไงท่าผมเหมือนนะ ผมทำท่าเหมือนทุกได้ทุกตัวละครอ่ะทุกคนนี่นะครับทีมก็มานี้เลยแล้วก็เป็น คอปูบอมนะครับก็มีทาซึมากิมีโซนิกมีโกเอสึมีพี่ดำมีเจนอสแล้วก็มีปูบอมเนี่ยพลังอยู่ที่15ล้านเนี่ยใช่ป่ะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน15ล้านเนี่ยก็นี่นะครับนี่ก็คือทีมของผมเนี่ยทุกคนมา นอกจากดูอันดับทีมแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้อันดับลามลองนะครับอยู่ที่อันดับที่2นะครับทุกคนแล้วก็มาดูในส่วนของกระเป๋านะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนี่ผมเพิ่งได้ดีมาใหม่นะผมซื้อมานะ500เองนะผมซื้อแจ๊บมา500แจ๊บบอกว่าไม่เล่นแล้วนะก็ดูดิมีหินให้เลือกอีกเนี่ยทุกคนนะแล้วก็มีของดองก็มีตัวแดงอีก8เนี่ยตัวดำอีก5เนี่ยแล้วก็ตัววุฒิ9นะครับตัวรูนครับ183ครับแล้วก็จะเป็นพวก ของรูนพวกคออะไหล่นะเนี่ยไว้เปิดคอใหม่เช่นคอบอลอนเนี่ยตัวนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะดองไว้ยันคอบอลอนเลยนะแล้วก็มีแผ่นทักษะเนี่ยมันก็จะมีนี่ครับลูกแก้วทัตสึมากิครับแล้วก็จะมีเศษโซของทัตสึมากินะเพราะว่ากำลังจะทำ5ดาวม่วงนะครับนี่ครับก็จะมีพวกรูบิกเนี่ยก็มีเศษแดงแล้วก็มีของม่วงนะครับของดาวม่วงนะครับก็จะเป็นพวกคอพวกโซต่างๆนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นี่ครับอ่ะแล้วจะมาดูในส่วนของอันดับนะครับว่าเราเนี่ยมันสุดขนาดไหน อันดับหลายล้อเมื่อกี้กดให้ดูแล้วใช่ไหมว่าที่2เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันที่2จริงไหมนะเราเป็นที่2จริงหรือเปล่ามันหลอกหรือเปล่าที่2จริงนะครับนี่ครับนี่นะครับตัวผมเองเนี่ยครับนี่ ก็นี่ครับอันดับไต่เขานี่ดู นี่อันดับไต่เขานะครับอยู่ที่5เนี่ยฝั่งฮีโร่นะครับในส่วนของปีศาจเนี่ยก็อยู่ที่ไม่ติดอันดับนะครับเพราะว่าทีมปีศาจไม่ค่อยมีตัวเล่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับเดือนสุดยอดก็ไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยแล้วก็ศึกดงศึกดวงก็ไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยเพราะว่าก็มีกรอบอะครับ ทุกคนไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ผมเก่งอยู่แล้วว่ากรอบนี้ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเพราะว่ามาจากฝีมือของผมล้วนๆเลย ทำได้ไหนอะเป็นไงทุกคนผมโหดป่ะ ไม่ธรรมดานี่เดี๋ยวผมมาดูนี่มาดูโบนัสเติมเงินของผมนี่ทุกคนกดมาที่เติมเงินใช่ป่ะแล้วผมก็จะกดมาที่โทรศัพท์ผมไว้ก็กดยืนยันไว้ ยืนยันแล้วก็กดมาตรงโบนัสเนี่ยอ่ะ เราก็จะเอา เครื่องคิดเลขขึ้นมาว่าเราเติมไปเท่าไหร่9667คูณ5เกือบ50,000เติมเกือบ50,000ซื้อมา500คุ้มปะล่ะน้องสุดปะทำนาที่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าคลิปอยู่ไอสัตว์อะไรวะ ใครวะ ไอสัตว์ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์เฮ้ยทำไมมันมีเสียงได้ไงวะ อีเวนเอ้ยกูว่ากูปิดแจ้งเตือนไว้นะทำไมมันจะดึงจะดึงจะดึงเกินไปวะ ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยกลุ่มอีเวนเอ้ย กูอัดคลิปอยู่ แต่ดึงไม่เลิกเลย ไอ้นี่นะครับไอ้น้องผมนะครับมันไปเที่ยวญี่ปุ่นนะมันก็เลยส่งรูปของเล่นมานะแม่งแต่ดึงไม่เลิกแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามาติดในคลิปนะขอโทษจริงๆนะครับก็เติมไปประมาณเกือบ50,000นะผมซื้อมา500นะครับทุกคนเป็นไงโหดปะและมาเซิร์ฟ55นะจะเป็นใครไม่ได้นะที่ผมจะตีนะครับทุกคนพี่กิกกี้อยู่ไหนวะ รอก่อน ขอเลื่อนหาพี่กิกกี้แป๊บนึงนะ นี่ โอ้55ตลอดไปพลังอยู่8 ล้านกว่าโอ้ พี่มันตก meta นะไอเกียววินเนี่ยตัวเนี้ยมันตก meta เลิกเล่นได้แล้วนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะสั่งสอนให้พี่รู้แล้วกันนะ ว่าตัวผมเขียวเนี่ยตัวไหนโหดสุดอ่ะ มา ผมเอาสุดเลย ดู พี่กิกกี้ก็ไม่เท่าไหร่ผมจะซัดให้หมดซัดให้หมอบนี่ หัวเขียวแบบนี้เขาเลิกเล่นละเขาเล่นหัวเขียวแบบนี้หัวเขียวผมยาวลงมาที่บ่าเนี่ยเขาไม่เล่นกันละเขาเล่นหัวเขียวผมตั้งพี่นี่ดู อ่ะกด auto ไปเลยนะครับก็มาที่โซนิกเนี่ยเข้าไปหาฟงสังหารนะปาคุณไหนกับดาวกระจายฟุบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ แล้วร้อยนอนแล้วก็ติดโล่นะครับแล้วก็ขึ้นจิตบวกขยี้จากทัศมุกิเข้าไปบุบบักบุบบักบุบบักเป็นไงพี่ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไงพี่เหมือนนะเหมือนผมได้กลับมาแก้แค้นพี่ครั้งจริงๆไม่ได้แก้แค้นหรอกจริงๆผมชนะเว้ยพี่จริงๆผมชนะเว้ยตอนไอดีผมก็ชนะพี่ยังไม่ได้มาแก้ผมเลยนะนี่ผมมาซ้ำนะไม่ได้มาแก้แค้นไม่ได้เรียกว่ามาแก้แค้นเรียกว่ามาซ้ำเหนือพี่ ตอนนี้ก็เหลือลูกรักของพี่กิกกี้เนี่ยก็จะเป็นเกวินเนี่ยก็ยิงเข้าไปปุ้งแต่ว่าติดโล่เนี่ยครับติดโล่ไป3ตัวเนี่ยก็ขึ้นจิตบุคยีจากทัศมุกิของเราไปอีกทีเนี่ยโบะโบโบโบเข้าไปเนี่ยติดสนามพลังไป3ตัว4ตัวเนี่ยแล้วก็ขึ้นจิตบุคยีอีกทีเนี่ยเป็นการแบบคนล้มเราต้องซ้ำเว้ยทุกคนนี่คนล้มแล้วเราต้องซ้ำแล้วก็ซ้ำไปจากฟูบุกิอีกทีเนี่ยบุกบักบุกบักเป็นไงทำนานหน่อยอะนี่แล้วก็โดนพิษโดนไฟกันไปเนี่ยจากโซนิกแล้วก็จากทัตสึมากิเนี่ยตอนนี้ก็ปลดจากโล่แล้วนี่ครับตื่นจากโล่มาก็แตะ3นี่นี่พี่ส้นตีนพี่มันก็ได้แค่สตันส้นตีนผมนี่นอนเลยนี่นอนตายเลยนี่เป็นไงเกวินนี่แล้วก็ทัตสึมากิซ้ำอีกทีเนี่ยตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ one turn นะแบบว่าไหวชิวง่ายๆนิ่มๆสบายๆเนี่ย แต่ก็คิดถึงนะครับคิดถึงมากๆนะแต่ว่าคารุมะก็ยังเล่นเนี่ยแล้วก็อาจารย์น้อยก็ยังตึงเหมือนเดิมเนี่ย PMOPM ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับราเชนก็ยังอยู่นะ ราเชนก็ยังอยู่นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มีใครโหดๆอีกไหมนะชื่อคุณเนี่ยพิกกี้ก็ยังอยู่นะน่าจะไปทุกเซิร์ฟอะคิดว่านะ ไหนคุงก็ไหนขี้โมนะครับไหนคุงขี้โมนะ เต่าเชติดตามดิเต่าเชติดตามดิ มาตบสายฟรีก็คุ้นๆนะก็ยังมีคุ้นๆนะส่วน ID ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าน้องคนที่เอาไปใหม่เนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ ID 5พยัคฆ์เหรียญเก่าผมจำไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น ID ของบักแจ๊บนะครับผมก็ยืมไอ้แจ๊บมานะ จริงๆผมไม่ได้ซื้อ5ลง500แล้วหรอกคือว่าผมยืมมันมานะมันให้ผมมา ฟาร์ม quest ให้นะครับผมก็เคลียร์ quest เรียบร้อยแล้วผมก็เลย ไหนๆมีโอกาสได้เล่นแล้วก็กลับมาเซิร์ฟ55สักหน่อยดีกว่าแบบจะได้หายคิดถึงอะไรอย่างงี้มาดูว่าความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปมันเป็นไงบ้างเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับก็ว่าตึงขึ้นนะครับก็จากพลังอยู่ที่หลักแสนก็เริ่มมาเป็นหลักล้านตอนนี้หลัก10ล้านแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับน้องแจ๊บนะครับมากๆเลยนะที่เอา ID มาให้พี่ยืมอัดคลิปเนี่ยทำให้เกิดคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมติดตามผมด้วยนะส่งผมไป 7,000 sub แบบเต่าเชทีนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน bye bye ครับผม